กะลาไบค์ ไทอิสานว่าซ่าน มื้อนี้สิพามาเบิ่งมันเลือดนก แต่ว่าแถวบ้านเขาเอิ้นมันบักพร้าวค่ะ มันจะเป็นแบบเดียวกับมันเลือดนก แต่ว่ามันเลือดนกมันจะเป็นสีม่วงแม่นบ่คะ แต่ตัวนี้มันสิเป็นสีขาวเด้อค่ะ เนี่ย เนื้อเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้ แถวบ้านเขาก็เลยเอิ้นมันบักพร้าว แต่บ่รู้ว่าทางภาคอื่นเขาเอิ้นจั่งใด มื้อนี้ก็คือตัดยอดมันนะคะ สิเอาไปปลูก อันนี้คือยอดที่เราตัดจากนี่นะคะ นี่ เขาก็สิออกมาแบบนี้ แล้วเราก็จะตัดเอาเนื้อเขาไปนิดนึง นี่ อันนี้ก็คือเอาไปลงถุงปลูกหรือลงดินได้เลย ลักษณะต้นเขาก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นมันเลือดนกมันก็จะเป็นต้นออกสีม่วงเข้มนะคะ นี่ อันนี้ก็คือเราจะเอาไปลงปลูกที่นาของเรา อันนี้ก็เราทิ้งไว้ตามธรรมชาติเขาก็จะแตกหน่อขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ตัดไปบางส่วนแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆค่ะ ตัดไปปลูกเรื่อยๆ ก็ขยายพันธุ์ปีนี้ไว้ ก็ประมาณปีหน้า ก็ค่อยขุดมาทำขนม ทำแกง ทำอะไรได้หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ นี่พามาดู คราวที่แล้วเราพามาดูต้นสีม่วง ก็จะเป็นออกสีม่วงก็คือเป็นมันเลือดนกนะคะ ต้นมันมะพร้าวมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ ขาวๆเขียวๆนี่นะคะ แถวภาคอื่นเขาเรียกอะไรกันบ้างอะ เราก็ไม่รู้ แต่บ้านเราเรียกมันมะพร้าว นี่ เดี๋ยวเราจะไปขยายพันธุ์ไว้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ